ตลอด ชุมพรและระนองโดยเฉพาะจังหวัดระนองที่ชัด ครับกำลังทหารสามารถปฏิบัติช้างออกกลางค่ำกลางคืนเสริมกับกำลังตำรวจซึ่ง พ่อแม่พี่น้องต้องใช้ใช้ประโยชน์ของตำรวจเพราะหน้าที่เขาอยู่แล้วของผมนอกจากป้องกันชายแดนแล้วยังเสริมปิดช่องว่างนะครับที่ที่ทุกคนทำไม่ได้ความหนักอกหนักใจอิทธิพลทุกรูปแบบนะครับแรงงานต่างด้าวเถื่อนมีปัญหานะครับ ทุกทำได้ทุกเรื่องนะครับที่แบ่งเบาภาระบรรเทาทุกข์ของพ่อแม่พี่น้องในมูลนิธิเพื่อน วี อาร์ หรือเพื่อนมูลนิธิต่างๆที่มีใจอาสา
เพิ่มมากขึ้นทำให้โครงการของพวกเราเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้า ขอเล่าง่ายๆในส่วนที่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ย ที แล้วก็จะมีผู้ประสานงาน โซนดีนะครับที่หาดป่าตองหาดป่าตองปัจจุบันนี้เนี่ยมีสมาชิกเราประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าสิบกว่าท่าน
มาเข้าโครงการเนี่ยผมยืนยันนะเป็นเพื่อนกันแล้วเห็นชัดแล้วผมจะไปเยี่ยมไปคนที่ได้คือช่วยสังคมแจ้งเหตุด่วนอีกร้ายรถชนชิงพม่าเท้าช้าง ไว้ทำไม ผมเคยเสนอนะแต่ผมไม่อยากพูดไว้ไม่หมด ลอยกระทงผมเดินนะครับ สามหน่วยสี่ของบ้านนะครับ ท่านคือเจ้าของบ้าน วันนี้ดีใจมากอย่างว่าทั้งหมดมีความเป็นเพื่อนไม่ต้องห่วงครับ ไม่เสี่ยงไม่นั่นทั้งสิ้น ท่านรู้ว่าเสี่ยงที่จะถ้าผมไม่ไปโทรมานะครับ ถ้าผมไม่ไปประชุมมาอัดได้เลยเฉยเรียบร้อย ผมยืนยัน เราต้องสร้างสังคมเราโดยเฉพาะทั้งหมดที่โครงการที่เกิดขึ้นได้ ก็ต้องขอบคุณภาคประชาชนนะครับผู้จัดเพราะเราไม่มีเงินแล้วครับผมว่าไม่ตัง ได้มาสามแสนสามแต่ประมาณการภาคเล็กเพราะว่าระนองยาว กองวัชระบอกนะว่า ท่านที่มีจิตร่วมมีจิตสาและมีเงินนะครับสองพันกว่าบาทผมว่าถ้าใจสู้ได้ นะครับมาช่วยทำให้ถูกต้องเลยเป็นโรงทานนะครับผมที่คอยทำนะเออนะทำเรียบร้อย ยังไงเราท่านแม่ทัพอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็ วันนี้มาก็เปิดออกคุยกันแหละว่าจะทำอะไรบ้าง วิทยุทำได้ทุกเรื่องแจ้งมีเพื่อน ก็เหมือนท่านมีเครื่องได้หมดทุกเรื่อง นะครับ นะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าโอกาสของชาวนองมาแล้วใหญ่น้อยหน้าภูเก็ตครับผมมั่นใจตรงนี้นะครับตัวไกลระนองออกพยายามออก
พิชิตนะครับ อารีอุดมวงศ์
ครับมานะครับ
ลำดับที่สามนายพิเชษฐ์วิริยะ